กับสวัสดีค่ะแม่แดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่แดงเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเฮือนหมู่เพิ่นค่ะ จัดงานเลี้ยงคนเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่แดงเพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่แดงค่ะ ค่ะฝันว่าจังไดค่ะ
โอ้ย ฝันว่าได้ไปหามันย้อย
ค่ะ
ไปหามันย้อยกับหมู่ บัดนี้ ไปหามันย้อยนั่นก็ได้บักหลายเอามาเทกองไว้บัดนี้ กลับมาอั่น อั่นเรือนหมู่ บัดนี้เพิ่นก็เลี้ยงคน
ค่ะ
เลี้ยงคนหมู่มาหลายหลายเต็มเรือนเต็มซานเลี้ยงข้าวปุ้นของหวานของกินของอยากมีเบิด
มีเบิดซุอย่าง
มีเบิดซุอย่างคนเต็มเรือนอีหลีว่าแม่นเลี้ยงพระพู้นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ แต่ว่าในเรือนเพิ่นนั่นน้ำไหลผ่า
น้ำนี่ไหลผ่าเรือน
ไหลนำพื้นเรือน กินก็กินอยู่กับน้ำนั่นล่ะผู้กินก็ได้
ยั่งน้ำกิน
น้ำก็พอแต่ท่วมหลังตีนนี่ล่ะ
ค่ะ น้ำนี่ท่วมหลังตีนคนนั่นก็ยืนกินข้าวจั่งซี้บ่หรือได้นั่งอยู่
ก็นั่งกินหม้องท่วมหม้องบ่ท่วมในเด้ครัวเพิ่นเรือนเพิ่นพื้นมันน้ำมันก็ไหลคือน้ำอันนี้ ไหลนำอันอันโงนหินนั่นนะน้ำไหลน้อยน้อยจั่งซั้นนะก็บ่ถึงขั้นว่าไหลล้น
แต่ว่าเรือนเพิ่นหั้นมีน้ำ
อืม น้ำไหลผ่าจั่งว่า
น้ำไหลผ่า
อืม คนก็อยู่หั้นล่ะอยู่กับน้ำนั่นล่ะ
บ่มีไผหนี
บ่มีไผหนี
พากันกินเสย
กินอยู่หั้นล่ะ
กินข้าวกินน้ำนำกัน แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจัดงานหยัง
บ่รู้ตัวนี้เพิ่นบ่รู้จักได มาแต่หามันย้อยก็เห็นโลด
มาแต่หามันย่อย
ก็ว่า นอน
ไป
นอนสอง นอนอั่น หูเมื่อเทื่อหนึ่งก็รู้ว่าฝันแบบนี้ พอนอนอีกก๊อกสองฝันต่อแบบเก่า
หูเมื่อแล้วว่าฝัน ฝันว่าไปหามันย่อยกับหมู่
อืม
หามาแล้วหมู่เลี้ยงคน
อืม
กินข้าวยั่งน้ำกิน น้ำท่วมหลังตีน
ก็นั่งก็นั่งนำน้ำนั่นแหละล่ะ
นั่งในน้ำกินข้าว
เออ <laughs> ก็ยังว่าหยังคือฝันแนวนี้ก็จั่งว่า
ค่ะ พอพ่อหูเมื่อขึ้นมาแล้วหลับลงไปอีก
แม่น ฝันต่อฝันแบบเก่า
ฝันเก่าฝันโตแบบเก่า
แบบเก่าฝันต่อติล่ะก็อยู่นำกันสิเอามันไปขายมันแห้งก็ปานนี้เดะมันแห้งมันอั่นย่อยเราหามาก็สิเอาไปขายก็ปานนี้ก็ยังว่ามันยากยังว่าบ่จักหมู่เต็มเรือนเต็มซานเพิ่น
ค่ะ
เลาก็ยากเนาะ
ค่ะหมู่เต็มเฮือนบ่จักมันย่อยก็สิเอาไปขายเลี้ยงหมู่ก็ปานนั้น
อืม อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่หมู่รู้บ่
ก็บ่รู้บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดหนึ่งเจ็ดเจ็ดบ้าน
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ค่ะ แต่ว่าให้ให้ตีเป็นตัวเลขนี่น้ำท่วมเฮือนนี่สิตีเป็นตัวใด
เรือนก็เป็นห้าห้าหนึ่ง
เฮือนเป็นห้าหนึ่งนี่ก็ตีเป็นน้ำจั่งซี้บ่น้ำหนึ่ง
ก็น้ำหนึ่งตั่ว
ค่ะเฮือนห้าน้ำหนึ่งแต่ว่าอายุหมู่นี่ที่ว่าน้ำท่วมบ้านแบบว่าเพิ่นจัดงานเลี้ยงคนแล้วเพิ่นก็สิเอามันย่อยไปขายอีก
เออยังว่าสิเอามันย่อยไปขายก็ปานนี้
อายุหมู่รู้บ่
หกสิบสองหกสิบสาม
หกสิบสองย่างเข้าหกสิบสาม
แม่นหกสิบสองย่างเข้าหกสิบสาม
อ๋อถือว่าฝันฝันดีเนาะ
ฝันดี
ไป ไปหามันย่อยนำกันกับหมู่
ไปหาน้ำมันย่อยยังว่าได้มาบักหลายมากองไว้ข้างเรือนเพิ่นนั่นติล่ะบัดนี้มาเรือนจั่งใดน้ำจักมาแต่ไสไหลผ่าเรือนเราเลย
เป็นคือยามฝนบ่
มันก็เป็นคือยามฝน
ในความฝันนั่น
ในความฝันแต่ว่าเลาเลี้ยงคนหลายอีหลีก็หมู่หมู่กันใกล้ชิดกันนี่ล่ะไปกินมาหั้นเต็มเรือนเต็มซานว่าซั้นซะ
น้ำ ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านตีแตกต่างกับแม่แดงเนาะค่ะ เพิ่นฝันสำคัญค่ะ นอนตื่นขึ้นฝันแบบเก่าอีก ฝันสองเทื่อในคืนเดียวฝันว่าได้ไปกินข้าวเฮือนหมู่หมู่เลี้ยงคน
แม่น
พอหลับลงไปอีก ฝันอีกคือเก่าความเก่า
หรือว่าสิเอาหรือว่าสิเอาผู้ฝันผู้ฝันนี่อายุเก้าสิบห้าปีผู้ฝันอายุเก้าสิบห้าปีเด้อพี่น้องเด้อ
ฝันนี่อายุ
ผู้ฝัน
แม่แดงนี่นะห้าสิบเก้าเก้าสิบห้า
แม่น ห้าสิบเก้าป
ห้าสิบีเก้าค่ะ
ผู้ฝันห้าสิบเก้าปี
ผู้ฝันห้าสิบเก้าปี ย่างบ่
สิย่างสิหกสิบแล้วเด้ ปีใหม่นี่ก็หกสิบแล้วเด้
ย่างหกสิบเนาะ ค่ะ สำคัญได้กินอิ่มกินเต็มบ่ไปเฮือนเพิ่นที่เพิ่นจัดงานนั่น
กินอิ่มกินเต็มแล้ว ก็อิหยังก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
ค่ะ ได้กินอิ่มกินเต็ม บ้านเลขที่เพิ่นนี่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
ค่ะ ตีจากความฝันเฮือนหาน้ำหนึ่งหาหนึ่งเนาะค่ะ อายุผู้ที่หมู่เพิ่นนี่จัดงานหกสิบสองอย่างเข้าหกสิบสามปีค่ะ อายุของแม่แดงผู้ฝันห้าสิบเก้าอย่างเข้าหกสิบปี
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่แดงมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีดอก มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แดงค่ะ
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของแม่แดงเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่แดงค่ะหาหนึ่งค่ะ แม่แดงเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าไปหามันกับหมู่ค่ะได้มันมาหลายค่ะ มาฮอดบ้านหมู่ค่ะ หรือว่าบ้านเพื่อนเพิ่นเนาะค่ะ บ้านหมู่เพิ่นจัดงานเลี้ยงคนค่ะ น้ำไหลผ่าบ้านเนาะค่ะ เพิ่นตีเป็นตัวเลขค่ะหาหนึ่งค่ะ บ้านเลขที่หมู่ที่เลี้ยงคนค่ะหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ อายุหมู่เพิ่นเนาะค่ะ หรือว่าเพื่อนเพิ่นค่ะหกสิบสองย่างเข้าหกสิบสามปีค่ะ อายุคนฝันค่ะห้าสิบเก้าย่างเข้าหกสิบปีเนาะค่ะ วันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของแม่แดงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ